สวัสดีจ้าทุกๆคนที่เข้ามาเจอกันในคลิปนี้ สวัสดีทุกคนเลยจ้าก็ทักทายเจอกันค่ะกับพี่นุ่นเหมือนเดิมเลย สำหรับวันนี้ก็อากาศเย็นเหมือนเดิมจ้ะ2 องศา 1 องศาหนาวมากๆเลยค่ะพี่น้องเอ้ยก็ต้องสู้กันไปค่ะ <laughs> อยู่เมืองนอกกับแบบเนี้ยค่ะหนาวความหนาวนี่ทรมานนี่เลยจ้ะมือชาแขนชาขาชาต้องได้ใส่เสื้อหนาๆเนาะค่ะ ก็ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพก็แล้วกันนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่นุ่นจะมาให้สิ่งหนึ่งเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะที่เอามาแบ่งปันให้ทุกคนก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราคืออะไร อยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร บางคนยังบ่รู้เลยค่ะว่า อีหยังคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเองนะคะ อันนี้พี่นุ่นได้มาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่พี่นุ่นได้อ่านแล้วก็ มันเป็นความรู้ ที่อยากจะเอา ต้องมาแบ่งปันนะคะต้องได้เอามาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของคนเฮานะคะก็คือ การที่เฮาเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จนั่นเองจ้ะ แน่นอนที่สุดเลยจ้ะพี่นุ่นว่ามันถูกต้องเลย คนเฮาเกิดมาทุกคนนะคะ ต่างกะ ทำมาหากินดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อครอบครัวเพื่อตัวของตัวเอง ให้มีชีวิตที่ดีให้มีชีวิตที่สุขสบาย ก็คือการที่เป็นคน ประสบความสำเร็จนะจ๊ะคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนี้มันก็หมายถึงมันครอบคลุมไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนี่เขาก็ คือ สบายแล้วอะค่ะว่าง่ายๆเลยคือสบายแล้วบ่เดือดร้อนนะคะ ทั้ง การงานการเงินครอบครัวหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็คือ เป็นคนที่ เหนือ จากคนอื่นแล้วคือเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วกว่าที่คนเราจะประสบ ความสำเร็จได้ เราทุกคนก็ต้องลงมือทำเราทุกคนก็ต้อง คิดค้นวิธีการหลักการ ค้นหาวิธีนะคะเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะ มีอยู่มีกินเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะ ไปต่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือการลงมือทำแล้วก็ การเรียนรู้แบบเนี้ยค่ะ พี่นุ่นจะเว้าในฐานะที่พี่นุ่นเป็นลูกของพ่อกับแม่เนาะค่ะ แน่นอนที่สุดเลยค่ะพ่อกับแม่ของเฮาทุกคนอยากเห็นลูกมีอนาคตที่สดใสมีอนาคตที่ดีเว้าง่ายๆก็คืออยากเห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองจ้ะซึ่งมันตรงเลยจ้ะในประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นพี่นุ่นเชื่อเลยค่ะว่าพ่อแม่ทุกคนอยากจะเห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิต เพิ่นเห็นลูกมีความสุข เพิ่นก็นอนตายตาหลับแล้วค่ะ แค่นี้เอง ความสุขของพ่อกับแม่แล้วพี่นุ่นก็สิเว้าในฐานะที่พี่นุ่นเป็นแม่ของลูก พี่นุ่นมีลูกชายคนเดียวนะคะ พี่นุ่นแน่นอนที่สุดเลยค่ะบ่ว่าแต่พี่นุ่นเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีครอบครัวที่มีลูกแล้วเฮาก็อยากเห็นอนาคตของลูก อยากเห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิตบ่เดือดร้อน มีอยู่มีกิน มีความสุข ส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะมาตอบแทนบุญคุณเฮานั้น อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าหัวอกคนเป็นแม่นี่ แน่นอนที่สุด เห็นลูกมีอยู่มีกินมีความสุข นอนตายตาหลับจ้ะอีหลีจ้ะนี่ความคิดในความรู้สึกที่เฮาเป็นแม่นะคะ แต่พี่นุ่นเชื่อเลยค่ะว่าเฮาเป็นชาวพุทธเนาะค่ะ ศาสนาพุทธสอนอยู่แล้วว่า ความกตัญญูรู้คุณ การสำนึกบุญคุณ การตอบแทนพระคุณบิดามารดาเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตในจิตใจของคนเฮาค่ะบ่ลืมตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าผู้ใดที่บ่มาตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่ เขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขานะคะเฮาก็บ่อาจจะไปรู้ได้ แต่ว่าสังคมคนไทยที่ปล่อยให้พ่อกับแม่อยู่บ่มาเหลียวเบิ่งบ่มาดูแลก็มีเยอะแยะค่ะ แต่ว่าพี่นุ่นก็สิบ่เว้าประเด็นถึงประเด็นนั้น แต่พี่นุ่นเชื่อเลยค่ะว่าเฮาเป็นลูกเฮาก็อยากจะให้พ่อกับแม่เนาะค่ะ มีอยู่มีกินมีความสุข ก็คือเฮาก็ต้องมีหน้าที่หยังดูแลเพิ่นหน้าที่ของเฮาก็คือเฮาต้องเฮ็ดให้พ่อกับแม่เห็นว่าเฮาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนี้บ่จำเป็นต้องเป็นคนรวยหรือว่ามหาเศรษฐีค่ะ ขอให้เฮามีงานทำมีอยู่มีกิน มีเงินใช้มีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น นี่ก็เรียกว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าความสำเร็จนี้ มันก็ครอบคลุมไปทุกสิ่งทุกอย่างมาจากภายใน ความสุขภายในต่างหากจะที่เป็นสิ่งที่บอกเฮาว่า คนนั้นประสบความสำเร็จบ่ คนรวยเนาะค่ะเนาะ พี่นุ่นรู้จักคนรวยอยู่ฮอลแลนด์นะคะ มีเงิน คันว่าเป็นเงินไทยก็คือ 100 ล้าน หรือว่า 30 ล้านขึ้นไป แต่ว่าชีวิตของเพิ่น เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นขาดหยัง เพิ่นบ่มีความสุข เพิ่นมีเงินหลาย แต่ว่าเพิ่นอาจจะโหยหาความรัก หรือว่าอาจจะระแวงสงสัย อาจจะไปคิดมากเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย อาจจะลึกๆของเพิ่นนะ เพิ่นบ่มีความสุขอันนี้ นั่นล่ะค่ะ พี่นุ่นเชื่อเลยค่ะว่าความสุข คนที่ประสบความสำเร็จอีหลีอะค่ะ พี่นุ่นว่ามันคือความสุขภายในอะค่ะ ความสุขในใจของเฮาลึกๆ ที่เฮามีความสุข เฮามีอยู่มีกินมีใช้ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีงานทำ เห็นพ่อแม่อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีความสุข ในฐานะที่เป็นแม่ พี่นุ่นก็เห็นลูกมีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีงานที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น มีหลานที่น่ารัก แน่นอน บ่ว่าแต่พี่นุ่นนะคะเนาะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่แน่นอนอยากเห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิต เฮาก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เขาถึงเรียกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราคือประสบความสำเร็จ เฮาต้องมีหน้าที่ที่จะประสบความสำเร็จ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบตัวของเฮาให้ประสบความสำเร็จ ให้พ่อให้แม่เฮาได้ชื่นใจ เฮาเป็นลูก เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น ลูกของเฮา แม่เฮาเป็นแม่ เฮาก็อยากเห็นลูกเนี่ย มันก็สิเป็นโซ่ เป็นขั้นแบบเนี้ย ความรู้สึกมันก็บ่ไปเกินกันนะคะ แม่ก็อยากเห็นลูกมีความสุข พ่อแม่ก็อยาก ลูกก็อยากเห็นพ่อกับแม่มีความสุขแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นชีวิตที่วัฏจักรแบบเนี้ยค่ะ วนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์นี่ เพราะฉะนั้นพี่นุ่นก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเอง บ่ว่าเฮาจะมีอาชีพใดก็ซ่าง ขอให้เฮาตั้งใจทำในหน้าที่ของเฮา มีความสุข มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เฮากระทำอยู่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทุกเรื่องทุกสิ่งเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้พี่นุ่นก็เอามาฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ด้วยรักและหวังดีกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ